วิธีหายใจแบบชำระปอดชำระกาย มือซ้ายวางไว้ที่จุดตันเถียนซึ่งอยู่ใต้สะดือ4 นิ้วมือ มือขวาวางซ้อนทับ จิตเฝ้าอยู่ที่ใต้ฝ่ามือในช่องท้องจุดตันเถียน หายใจเข้าท้องพอง กลั้นลมหายใจไว้ 3-5 วินาที หายใจออกระบายออกทางปากเบาๆตลอดเวลาลิ้นแตะเพดาน หายใจเข้าท้องพอง กลั้นไว้ 3-5 วินาที หายใจออก ระบายออกทางปากเบาๆ เข้า ท้องพอง หายใจให้ลึกละเอียด กลั้นลมหายใจไว้ 3-5 วินาที หายใจออก ระบายออกทางปากเบาๆ ลมหายใจออกให้ยาวกว่าลมหายใจเข้า ทุกครั้งที่หายใจเข้า รับพลังดีๆ เป็นประกายสีทองเข้าทางลมหายใจและรูขุมขน ทั่วร่าง หายใจออก ระบายไอพิษไอโรคสีดำๆออกจากลมหายใจและรูขุมขน เมื่อครบ9รอบลมหายใจแล้ว เปลี่ยนเป็นหายใจตามธรรมชาติ 9รอบลมหายใจ วิธีหายใจตามธรรมชาติ หายใจเข้าท้องพอง ไม่ต้องกลั้นลมหายใจ หายใจออกทางจมูกท้องแฟบ ทั้งเข้าและออกด้วยจมูกไม่ต้องกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าลึกออกยาว ลมหายใจละเอียด มือซ้ายวางบริเวณลิ้นปี่มือขวาซ้อนทับ หมุน นวดอวัยวะภายใน สัมผัสใส่แรงกดเบาๆ จิตเฝ้ามองตามอวัยวะภายใน จากบริเวณปอด ม้าม นวดหมุนไปทางซ้าย ไต ลำไส้ ระบบอวัยวะสืบพันธุ์ อวัยวะปัสสาวะ ไต ลำไส้เล็ก ตับ ปอด กระเพาะ ตลอดเวลาจิตเฝ้ามอง ในระบบอวัยวะภายใน 36 รอบหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนไปทางซ้าย สิ่งสำคัญคือจิตเฝ้ามอง มองเห็น เข้าไปจินตนาการว่าในช่องท้องอวัยวะภายใน สว่าง โล่ง เบา ผ่อนคลาย ระหว่างที่นวดหมุนคลึงอวัยวะภายใน หากรู้สึกง่วงนอนสามารถหลับไปได้ เมื่อหมุนตามเข็มนาฬิกาครบ 36 รอบแล้ว เปลี่ยนเป็น หมุนไปทางขวาหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปทางขวา 36 รอบ สิ่งที่สำคัญคือตลอดเวลาจิตมีสมาธิ เฝ้าอยู่ใน ร่างกายของตัวเอง ผ่อนคลายทุกส่วน เมื่อครบ 36 รอบแล้ว มือวางที่บริเวณสะดือ หายใจเข้า ท้องพอง ดันมือออก หายใจออกมือดันท้องแฟบเข้า จิตเฝ้าอยู่ที่บริเวณสะดือ ผ่อนคลายทุกส่วน มองเห็นภาพร่างกายภายในตัวเองสว่างเบา สบาย ค่อยๆจมดิ่งลึก จนกระทั่ง เข้าสู่นิทรา ตลอดเวลา ร่างกายสว่างเบา เมื่อตื่นขึ้นมาแจ่มใส